สวัสดีค่ะ เจอกัน อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะมารีวิว เมื่อฉันมาอินโด ฉันพกอะไรมาบ้างจากไทย สิ่งแรกเลยก็คือ <laughs> ขนมจีนค่ะ ขนมจีนแห้ง ที่นี่มีขายไหม มีค่ะ แต่ความรู้สึกของเราเราชอบ ของไทยมากกว่า เพราะว่ามันถูกปากแล้วเราคงจะเคยชินนะคะว่ากินของไทยมา ก็ขนมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามีพี่ๆคนไทยที่นี่เยอะน้องๆ ขาดไม่ได้เลยค่ะ น้ำปลาร้า <laughs> ที่นี่ไม่มีขายนะคะ ในซุปเปอร์มาร์เก็ต ออนไลน์มีค่ะ มีพี่ๆใน คนที่อยู่ที่เนี่ยขายในออนไลน์มีนะคะ แต่เราพกมาเอง เพราะว่าไหนๆก็ไปไทยแล้วก็พกมา แต่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่มีขายค่ะ น้ำปลาที่นี่มีขายนะคะ แต่ปลาร้าไม่มี ก็ยังแปลกใจว่าทำไมไม่มี แล้วพริกป่น ถ้าคุณมาอยู่นานมาเยี่ยม และคิดว่าต้องทำอาหาร พริกป่นไทย หอมกว่าเยอะค่ะ สิ่งที่คนไทยขาดไม่ได้ก็คือ น้ำยำน้ำลาบ สำหรับคนทำกับข้าวไม่เก่งอย่างเรา มีตัวช่วยตัวนี้ก็เติมนิดเติมหน่อย เติมน้ำตาล เติมน้ำปลา เติมพริก อร่อยเลยค่ะ แต่จะให้ทำเอง เติมตั้งแต่แรก ไม่อร่อยค่ะ อ๋อ พริกแห้งก็เอามา เพราะว่า ความหอมมันไม่เหมือนกันค่ะ แพ็คเล็กๆจากเซเว่น ส้มตำ อร่อยค่ะ นี่เลย มื้อเช้า กินข้าวกับ ปลา สลิด บางทีขี้เกียจทำอะไรก็เนี่ยแหละค่ะ ทาน ช่วยชีวิตได้เยอะเลยค่ะ กะปิ กะปิ อันนี้ก็บางทีเราก็ตำน้ำพริกกะปิค่ะ อยู่อินโดอาหารอินโดทานน้อยมาก น้ำตาลที่ไทยจะออกเหลืองๆใช่ไหมคะ ของอินโดในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปจะออกดำ ทำอาหารอะไรก็แล้วแต่จะดำ สีดำ น้ำตาลเข้ม อันนี้เวลาง่วงๆ บ่ายมาก็จิ้ม 2-3 คำ จืดตื่นค่ะ มะขาม จี๊ดจ๊าด เนี่ยแหละค่ะ ของที่นำมาจากไทย ของกินที่ขาดไม่ได้จะต้องมีมาทุกรอบ แล้วเจอกันค่ะ